สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันศุกร์วันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งจากเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบสามมื้อวานจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมเด่นห้ากับ เก้าวิ่งลูดจ้ากันหนึ่ง สำหรับ ผลจากน้อยรอบเฉพาะกิจรอบแรก เก้าแปดหนึ่งล่างสี่สี่สำหรับแปดหนึ่งชุดกันเฮามีกันหนึ่งเด่นหนึ่งแต่ว่าไปบ่ถึงแปดหนึ่งเนาะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้ามาแปดหนึ่งจ้ะ ผ่านไป สำหรับรอบพิเศษสามแปดสองล่างสามเก้าสำหรับสามเก้าพิเศษเข้า เก้าสามเน้นเน้นจ้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามา บนพลาดไป สำหรับรอบปกติศูนย์ สอง สามล่างหก สองอ่าปกติก็ผ่านไปเนาะสำหรับรอบ Vip เจ็ด เจ็ด สามล่างสอง สี่สำหรับแนวทางของเฮาเมื่อนี้จับคู่เข้ารอบพิเศษ รอบเดียวเน้นๆเลยเนาะเก้าสามสามเก้าสำหรับสุดสามตัวของเฮาผ่านไปเนาะจ้าโอ้โหฮานอยมัดรวมส่วงนี้เนาะอ่ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจะจับคู่เขา น้อยเดียวเนาะมาน้อยเดียวเข้าน้อยชุดไปหน่อย สำหรับ แนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบสามนี่เนาะ อ่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางของฮานอยกาศาสตร์นี่ถือว่าปังนะสำหรับฮานอยกาศาสตร์นี่คือเขาเต็มๆสองตัวบนสองสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยเนาะโอ้โหครบเลยจ้ะสำหรับฮานอยกาศาสตร์ ฮานอยกาศาสตร์นี่ถ้าแอดจอยจำบ่ผิดนี่คือมา สามตัวบนหาเก้าหนึ่งสำหรับหาเก้าหนึ่งหนึ่งหาเก้าจ้ะเน้นๆเลยน้อยกาสามตัวบนน้อยกาศาสตร์จ้ะสำหรับบนเก้าหนึ่งสองตัวบนเก้าหนึ่งก็คือเข่าตรงๆจ้ะเน้นๆเลยเก้าหนึ่งล่างสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามสุดกันโอ้โหน้อยกาศาสตร์ครบสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวบน อือปังเนาะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้นำไปเป็นแนวทางถือว่าปังเนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมพวกเราจะน้อยกาศาสตร์กะ บางเถื่อบางครั้งก็สรุปให้บางเถื่อบางครั้งก็ลืมไปคือกันเด้อจ้ะ ตามกันต่อจากกับฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบสี่จ้าสำหรับวันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าลาวพัฒนากับลงให้สองสูตรจ้าสูตรเดิมสูตรหลักกับ สูตรเม็ดเดียว มัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่นสามกับเจ็ดจ้ะ สามกับเจ็ดเจ็ดกับสามวิ่งลูดจ้า จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสำหรับสามจ้ะสามสี่ สามห้า สามหก อ่าสามเจ็ดคูเรนสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยขออนุญาตการเบิ้ลสามสามให้เนาะ สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ฮานอยมัดรวมสามโซนจ้ะอ่า เบิ้ลสามสามถ้ามักถ้าชอบตามได้จ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะมื้อนี้หูซื้อว่าคำนวณได้ฮานอยมัดรวมเด่น เด่นสามสามนี่คือชนกันอยู่สองตัวสามตัวเลย แต่บางเถื่อบางครั้งชนแล้วปังก็มีชนแล้วบ่ปังก็มีเด้อจ้ะ พิจารณาเบิ่งได้เนาะ สำหรับแปดสามสามแปด ตัวเดียวกันกับ ชุดเด่นจ้ะ แปดเก้าแปดศูนย์แปดสามตามด้วยแปดสี่สำหรับชุดกัน สามตัวบน เจ็ดสามแปด สามห้าสองคู่สุดท้ายจ้ะแปดสามหก สำหรับตัวเด่นตัวเน้นฮานอยมัดรวมจ้า เมื่อวานเก้าสามถือว่าเน้นๆอยู่เด้อจ้ะ สามตัวบนเน้นไปที่ สองเจ็ดศูนย์สามห้าสอง เบอร์อ่าตัวกันจ้ะ แปดสี่ แปดสาม เบิ้ลสามสาม สามห้าสามหก เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้าฮานอยลงหายสองสูตรมัดรวมกับแยกน้อยจ้าหมักสุดน้อยได้ก็สามารถเข้าไปนำเปรียบนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางของเฮาจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็คอยมาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า